ສະບາຍດີ LT Vision ลาวพร้อมเปิดบริการข้ามพรมแดนรถไฟลาว-จีน เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับ สถานีวิทยุแห่งชาติลาวได้อ้างอิงคำพูดของท่านเสลิมไซกรมสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวได้รายงานว่าการเตรียมความพร้อมสำหรับการเริ่มให้บริการเดินทางข้ามพรมแดนส่วนของเส้นทางสปป.ลาวบนทางรถไฟลาว-จีนกำลังคืบหน้าอย่างราบรื่นและคาดว่าจะเริ่มต้นให้บริการได้ในเดือนเมษายนนี้ โดยทางสถานีได้รายงานครับว่าท่านเสลิมไซได้เดินทางไปแขวงหลวงน้ำทาเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นแขวงพรมแดนที่ติดกับสป.จีนเพื่อติดตามความคืบหน้าการเตรียมความพร้อมของทางรถไฟพร้อมตรวจสอบด่านตรวจคนเข้าเมืองณสถานีบ่อเต็นในแขวงหลวงน้ำทาซึ่งเป็นสถานีรถไฟหลักหลังเดินทางจากจีนเข้าสู่ประเทศลาว ท่านสอนไซศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาวได้เรียกร้องให้มีการติดตั้งด่านตรวจคนเข้าเมืองอย่างเร่งด่วนบริเวณสถานีรถไฟเพื่ออำนวยความสะดวกด้านการเดินทางให้กับผู้โดยสารทั้งขาเข้าและก็ขาออกระหว่างการประชุมคณะรัฐมนตรีสมัยวิสามัญเมื่อวันที่ 15-16 มีนาคมที่ผ่านมาครับ โดยรายงานได้เผยครับว่าคาดว่ารถไฟข้ามพรมแดนขบวนแรกจะเริ่มวิ่งในวันที่ 13 เมษายนนี้ก่อนวันหยุดขึ้นปีใหม่ของประเทศลาวซึ่งตรงกับวันที่ 14-16 เมษายนของทุกปีรายงานเสริมครับว่าสปป.ลาววางแผนเปิดให้บริการรถไฟผู้โดยสารข้ามพรมแดนตรงกับช่วงวันปีใหม่ของประเทศลาวซึ่งเป็นเทศกาลสำคัญที่สุดตามปฏิทินของสปป.ลาวโดยคาดครับว่าเทศกาลประจำปีนี้จะช่วยเพิ่มปริมาณผู้โดยสารรถไฟในช่วงวันหยุดยาว ความต้องการการใช้บริการทางรถไฟลาว-จีนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับนับตั้งแต่เปิดให้บริการโดยทางรถไฟรองรับผู้โดยสารจำนวน 417,400 คนในช่วงมกราคมถึงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นร้อยละ 256.2 เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปี 2022 ขณะที่ทางรถไฟลาว-จีนในส่วนของลาวทำสถิติรองรับผู้โดยสาร 10,197 คนต่อวันในวันที่มีการเดินทางหนาแน่นที่สุด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวซินหัว แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี